สวัสดีครับท่านผู้ชมครับศรัทธาคมวันนี้เป็นภาคพิเศษนะฮะและที่ผมยืนอยู่นี้คือยืนอยู่กับพี่ตี๋ก๋วยเตี๋ยวเรือสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
รับรองวันนี้อิ่มแน่ท่านผู้ชมเอาง่ายๆอิ่มความรู้นะครับ
ครับผม
ข้างล่างเหล่านี้นะฮะเป็นพระ
อ่า
อะไรบ้างดีกว่า
เป็นกริ่งนเรศวรวังจันทร์ครับ
กริ่งนเรศวรวังจันทร์วังจันทร์คือที่นี่
ใช่ครับแล้วก็ ใช่เป็นพระราชวังจันทร์ที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมบอกนิดนึงวันนี้นะมีงานนะครับแล้วก็ปีนี้รู้สึกจะจัดเป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะที่มาการมีการรวมตัวท่านผู้ชมแล้ววันนี้
ครับครับ
25 เมษายนนะครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรานะครับแล้ววันนี้นะฮะลูกหลานชาวพิษณุโลกรวมถึงคนที่เป็นรักในสมเด็จพระนเรศวรก็มารวมตัวกันแล้วก็นำเอาเขาเรียกว่าพระที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเฉลิมพระนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
ถูกต้องครับเอามารวมตัวกันให้กับคนที่อยากจะศึกษาได้มาศึกษาส่วนในนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับ
อ่า ใช่ พระกิ่ง
ครับ
เป็นพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกเป็นเฉลิมพระนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ ครับ
ไทยชยพุทธพระพุทธเจ้าเฉลิมพระนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นที่สอง
เป็นรุ่นที่สอง
จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ 2515 ครับ
ครับ 2515แล้วถ้ารุ่นที่หนึ่งล่ะครับ
พิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกครับ
ผมถามนิดนึง รุ่นที่หนึ่งล่ะครับอยู่
รุ่นที่หนึ่งเป็นนเรศวรสถานไตรภพปี 2507 ครับ
2507เลยอันนี้ครั้งที่สองท่านผู้ชม
2507ครับ ผู้การยันยงสถานไตรภพเป็นเจ้าพิธีจัดสร้างเป็นผู้จัดสร้างครับ
เป็นผู้จัดสร้างเลยครับ
อาจารย์สวัยสุวรรณโนเจ้าพิธี
พระอาจารย์สวัยก็คือเจ้าวาดวัด
อันนั้นคือนับเป็นรุ่นที่หนึ่ง
พระสนามครับผม
ส่วนรุ่นที่สองคือที่เห็นนี่คือ
ครับ
เป็นกิ่งในแนวพระนามพุทธศาสนามหายานพระกริ่ง
อ๋อเหมือนพระไภษัชคุรุที่พูดตอนเมื่อกี้อะ
หรือ ไทยสยพุทธพระพุทธเจ้าสถิตประภาเขย่าปุ๊บอธิษฐานขอพร
ครับครับผม อ่าฮะอ๋อเว
ให้สำเร็จเจริญก้าวหน้า
ลาขอนี่ต้องเขย่าก่อนเลยครับ
ใช่เขย่าให้มีเสียงกิ่งเพื่อให้ได้ยินไปถึงพระพุทธองค์
โอ้ เอา
เป็นความเชื่อของศาสนามหายาน
ครับก็คือรัฐก็ฝ่ายมหายานนะฮะเชื่อว่าถ้าเกิดเขย่าก่อนแล้วก็ค่อยขอ
ครับ ครับแล้วก็เหรียญ ใช่ครับ
ผมเพิ่งรู้ท่านผู้ชมเนี่ยพระกริ่งอะผมบูชามาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
เพื่อ ให้พระองค์ทรงสดับความ เรา
เหมือนปลูกอ่ะพูดง่ายเหมือนปลูกอ่ะนะฮะหรือจริงๆแล้วถ้าเหมือนทิเบตท่านผู้ชมก็เหมือนที่เขาหมุนกงล้อก่อนนะฮะใช
ขอร้องอะไรประมาณ ใช่ ใช่ครับใช่เหมือนกริ่งใช่ครับกริ่งเป็นการ
่
เป็นภูมิปัญญาของปุถุชนเราบรรพบุรุษ
โอ้โหพี่ตีวันนี้ความรู้ได้ดีมากเลยเพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วข้างหน้าเราตอนนี้นะฮะถ้าผมถามเป็นมูลค่าเนี่ย
ครับผม ไทยสยพุทธ
เอาหมดตู้นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ไม่น่าจะต่ำกว่า 6-7 ล้านนะครับ
ผมยืนอยู่ข้างหน้าตรงนี้ 6-7 ล้านนะผู้ชมนะฮะดีนะมีตำรวจเต็มไปหมดเลยไม่งั้นแย่เลยนะฮะ
จักรพรรดิ ส่วนนี้ก็เป็นเหรียญในที่มีค่านิยมอยู่ในวงการฮะใน
ครับ
พิธีในรุ่นของพระพุทธชินราชเป็น
ครับ
เหรียญจักรพรรดิ
เป็นเหรียญจักรพรรดิ
พุทธาภิเษกครับ
อ๋อครับผม
ด้านอาจจะมีความหมายคือว่า
ครับ
ด้านหน้าจะเป็นพระพุทธชินราช
อ่าฮะ
ด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพราะเปรียบเสมือนเป็น
อืม
เหรียญที่มีกฤษฎาพิเศษคือ
ครับ
มี เขาเรียกอะไรนะฮะเป็น